สวัสดีคุณมาสันคุณสบายดีไหมสบายดีครับแล้วคุณล่ะฉันสบายดีขอบคุณพวกเคยเจอพ่อของฉันหรือยังจอห์นมาสันนี่คุณพ่อของฉันดูแม็กฟาร์เลนยินดีที่ได้พบคุณมาสันเชิญนั่งเลยครับงั้นลูกสาวผมบอกว่าคุณมาที่นี่เพื่อภารกิจลับบางอย่างกำจัดคนไม่พึงประสงค์ออกจากเขตนี้ประมาณนั้นครับ For ขอบคุณสำหรับการต้อนรับครับท่านคุณรู้ไหมผมอยู่นี่มา30ปีแล้วมาจากทางตะวันออกที่นี่ไม่เคยมีคนมาตั้งโลกราก 10, years, 10ปีเราต่อสู้กับอินเดียแดงจากนั้นก็มีโจรภัยแรงโรคฝีดาดฤดูหนาวที่โหดร้ายโรคอะฮิวา ผมฟังลูกของผมมากกว่าเลี้ยงดูมาเสียอ,อีกเสียใจที่ได้ยินด้วยครับผมเคยเห็นชายแข็งแกร่งตายไปใต้แสงแดดอันโหดร้ายฝูงวัวทั้งฝูงล้มป่วยและตายแต่ผมไม่เคยสงสัยในชีวิตของผมเลยแม้แต่ครั้งเดียวไม่ครับเมื so <the government, S 1> ่อผมได้ยินเกี่ยวกับรัฐบาลกลางส่งสายลับออกไปเพื่อฆ่า <ter> และควบคุมผู้คนอย่างลับๆผมก็เริ่มกังวลผมหมายถึงโอเควิลเลมสันเป็นภัยคุกคามและคนแบบเขาเป็นเหมือนโรคระบาดแต่สายลับของรัฐบาลไม่ใช่ภัยคุกความที่แย่กว่าลระในแง่ของสัญลักษณ<ม>์ทั้งหมดคุณอาจจะพูดถูกคุณเป็นคนกล้า,าหาญคุณจะได้รับการต้อนรับที่นี่เสมอ แต่คุณไปบอกเพื่อนของคุณทางตะวันออกด้วยว่าเราไม่อยากใช้ชีวิตแบบนั้นย่องไปมาสอดแนมภารกิจลับไรสาราชช่นดีเชื่อผมเถอะผมเห็นด้วยกับคุณดีดีงั้นเราจะไม่ดูถูกคุณไปมากกว่านี้แล้วมาเถอะบอนนี่เรามีธุระต้องทำคุณมาสั้นคุณอยากไปร่วมกับเราไหม เป็นงานดีเลยของพ,อพ่อฉันน่ะนอกจากคุยเรื่องกลางเมืองนะ่ะอะไรละ่ะไปฝึกม้าไปกันเถอะได้ยินว่าคุณขี่มา้าเก่งทีเดียวสำหรับคนเมืองน่ะนะ <c oughs> คุณจะต้องใช้สิ่งนี้คุณมาสตัน มาดูกันว่าเราใช้ปวงมาของคุณให้เกิดประโยชน์ได้ไหมคนงานในฟาร์มบอกว่ามีฝูงม้าป่าอยู่แถวนี้ คุณมีทฤษฎีที่น่าสนใจเกี่ยวกับสิ่งที่รัฐบาลกำลังทำอยู่นะครับนั่นไม่ใช่ทฤษฎีหรอกคุณมาสันผมเห็นโทรเลขที่นายอำเภอได้รับกับแบ็กวอเตอร์แล้ว,วมันไม่ใช่ความลับของรัฐเลยว่าใครส่งคุณมาแ,บบแต่เขาพูดปิดเหรอฉันเห็นพวกนั้นบนรถไฟแล้วรัฐบาลไปลงนรกซะถ้าถามผมไอสารเลวนั่นขโมยเหรียญจากตาคนตายได้สบาย คุณมาสันเขาพูดถูกตอนนี้ผมไม่ค่อยรู้เรื่องการเมินเท่าไหร่ได้โปรดเด็ออกอค่สนุกกัรเดินทางได้ไหมแต่ผมรู้ว่าเรามีสละได้แค่เท่าที่พวกเขาพูดเท่านั้นอํานาจก็เหมือนเหล้ายี่มีมากยิ่งอยากได้มากและมีชายไม่กี่คนเท่านั้นที่รับมือมันได้มีบางอย่างในประเทศนี้ที่ผู้หญิงสามารถทำได้ดีกว่านี้ถ้าถามฉันนะผมไม่เถียงหรอกคุณแม็กฟาเลน ังไงพวกมันจับมันเลยเนี่ยโอกาสของแก,กมาแล้วไปนุ่งขึ้นมันเลย

ีเคลงเลยดีมาคุณได้เลยคุณมาสั้นเดี๋ยวตัวนี้ผมจากการเองโอ้ฉันคิดว่านี่พอแล้วนะสำหรับคนแกงฉันฉันกลับไปที่ไล่ก่อนไปกันเถอะไปดูว่าเราจะจับอีกตัวได้ไหม ไมม<า><ร>ีแต่กูต้องมาบาลานะดูนายสนายเป็นธรรมชาติมากเลยทำดีมากฉันคิดว่านี่น่าจะพอสสำหรับวันนี้แล้วกลับไปที่ไล่กันเถอะ <Yo. S 1> ไปกลับม,มา ชอบพอคุณนะจะดีใจเขาค่อนข้างที่จะมีอการันิดนึงน่ะคุณมีชีวิตที่ดีชีวิตที่ผมต้องการสําหรับผมและครอบครัวผมตอนนี้เราไม่ได้มีอะไรมากแล้วคุณมีพอแล้วขาดแคลนตั้งหาที่ทําให้คนหลายคนเดือดร้อนมันจะกัดกินชีวิตของคุณทําให้คุณยากจนและมันก็ตรงไปตรงมาดีไม่มีอะไรดีไปกว่าการนอนหลับหลังจากการทำงานสุดจนดทั้งวันแล้วไม่แปลกใจเลยที่คุณจะดูเหนื่อยขนาดนี้สาหรับไพรวงสําหรับ คงม,มีตัวโจ๊กเกอร์ที่ขี่อาอเป็นแน่ใครจะไปคิดว่าคุณจะเก่งเรื่องจับม้าพยศขนาดน,นี้ <S <S นั่นสนุกดีฉันคิดว่าคุณน่าจะเป็นเจ้าของฟาร์มที่ด,ดีได้ในอนาคตถ้าคุณทนที่จะหยุดฆ่าใครสักคนเพือ่อหาเลี้ยงชีพได้แน่นอน เยี่ยมมากคุณมาสันม้าพวกนี้สวยงามมากเฮ้บอนนี่เอมอสบอกว่ามีคนเห็นม้าสวยๆอยู่แถวอมาดิโลแปเถอะคุณมาสันเราต้องการม้าพวกนั้นจริงๆคนชั่วไม่มีวันได้พักผ่อนมาดูกันว่าเราจะตามหาฝูงไม้ฝูงนั้นเจอหรือไม่ คุณไม่เคยบอกผมเลยว่าทำไมคุณไม่แต่งงานนอกจากเรื่องความหญิ่งยะโสแล้วคุณถามเยอะจังแค่แปลกใจคุณดูเป็นคนที่น่าดึงดูดมากนะกอนนี้คุณพูดถึงเรื่องในอดีตก็บอกทุกอย่างแล้วไม่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ผมหมายถึงต้อมีคนมาจีบคุณบ้างสิก็คงมีบ้างควาร์มปสุสัตว์การทุ่งไฮนดนเกนสเตทไม่ที่ที่ที่จะหาคู่ครองได้หรอเอมอสเขาก็เออคุณก็รู้แหละอาจจะบ้านนอกหน่อย คุณเบลข้าวหญิงผยองมาจากไหนใช่เกิดและโตมาจากพี่เลี้ยงราคาถูสองคนที่พ่อจ้างมาเพื่อแม่เราคนปาทท่าเถื่อนฉันอยากพูดคุยเรื่องอื่นมากกว่าแค่บัวกไก่บงังคับแค่นั้นเองและหลังจากที่พิชาจตายมันก็เป็นหน้าที่ของฉันที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเขาไม่ยอมรับหลอกแต่พ่อของฉังออนหอดแอกวเาที่เห็นมากคุณมีค่ามากกว่าู้ชาที่ผมรับจับถึงสองคนเลยฉันจะถือว่าน่นเป็นคำชมแล้วกัน ได้หลายๆด้านเมีองผมก็ค้ายคุณนะคุณแม่ฟาเลนอย่างนั้นเหรอเธอเป็นผู้หญิงในโลกของผู้ชายมาโดยตลอดคุณไม่ค่อยพูดถึงเธอเท่าไหร่เพราะคันเจ็บปวดนะแต่เธอไม่เคยหาหายไปจากความคิดของผมเลยพวกคนงานอยู่ข้างหน้าเราต้อนม้าขึ้นไปบนบกเขาตรงที่แคบลง เราจะได้ดักจับพวกมันตรงนั้นเราสัญญาจากชั้นแล้วก็อย่ายให้มาหลุดลอดจากสายตาไป เดินกันที่นั่นครับคุณผู้หญิง ดูเหมือนเราจับมาได้เยอะเลยชอบ็นสัตว์ที่สง่างามอะไรเช่นนี้ เฮ้ยมามันกำลังหนีไปไล่มันไปจับมันมา <up> ไปตามจับมันมาดู oh. แล้ว่อยโทษทีเจ้ามาไปจับอีกแล้วคุณ้องไปจับอีกแล้ว It's all right! Come on! Come on! Nearly got you! Easy! Almost got you! ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือวันนี้คุณมาสัส้นเราได้ม้าชั้นดีมาหลายตัวเลยคุณรู้ไหมทําไมไม่เก็บมา้าตัวนั้นไว้เองล่ะเพือ่อเป็นการขอบคุณที่ช่วยขอบคุณครับคุณผู้หญิงเขาเป็นสัตว์ที่ยอดเยี่ยมจริงไม่ได้มามาฟรี าแต่เราไม่เอาหลอดนี่หมาดำของเราหมาดิมังกรไปไปต่อไปดีกว่าไปตรงนั้นมีพืชเก็บซะหน่อย There we go That's one เลยทำขวี้ Hãy cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không. Ê, đang Tôi โอ้ยคุณยิงเก่งแค่ไหนฉันพนันว่าแกไม่ชนะฉันหรอกฉันพนันด้วยเงินเลยอ้าวอาฉันจะปฏิเสธคำท้านั้นได้ยังไงเอาแล้วเนี่เลยค่าที่แกชนะเอามาได้กี่บาท ไหนเงินนะ่ะไม่ได้อะไรเลยเอาโกงวะเนี่ยไหนเงินนะ่ะอะไรมีชาเลนเหรอชอบชุดเตอร์ชาเลนอ๋อฆ่านกค่านกห้าตัวไหนคอยสองตัว ออกไปแล้วเอาเกี่ยงยิงเดินกันอยู่เลยเอาวิ่งไปแล้วลาวะนี่คนรอกระชีมเม้นแล้วแตนเนื้อหน่อยสิแต่อะไรไม่ขบไหนดูสิเสร็จหรือยัง ต่อไปฆ่ากระต่ายห้าตัวอันนี้เก็บพืชอันอื่นเฉยๆโอเคอไปไปทาองฟ้วดีกว่า และผมบอกคุณเลยการรักษาแบบปฏิหารไม่ใช่เรื่องตลกผมขอให้คุณมีวันที่ดีอุอเนมาสันยินดีที่ได้พบคุณสบายดีไหมผมสบายดีคุณเอ่อคุณเวสติเกนผมไนเจลเวสติเกนจากอีชิฟลอนดอนนิวเวอร์อร์นิวเอร์และอามาริโลนิวออร์สตินพร้อมรับใช้ รับใช้ผมเหรอรับใช้ทุกคนรับใช้วิทยาศาสตร์รับใช้ความรู้รับใช้ชีวิตแผลเป็นไงโอ้โอ้โอ้ดีดีขึ้นมากเลยครับแต่ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วควรจะเป็นเหรอผมรู้วิธีรักษาโรคทุกชนิดคุณมาสตันอ๋อผมแน่ใจว่าคุณรู้แล้วผมแน่ใจได้ว่าเงินเพียง2ดอลลาร์กหนึ่งอัลส์ผมจะเป็นอมตะ โอ้แต่สำหรับคุณผมลดให้เลย <95. S 2> พิเศษ1.95ดอลลาร์เลยนะสำหรับการซื้อจำนวนมากอยอมแพ้เธอ,อแกผมคุณเวสติเกนต่างหากไอ้หนุ่มยอมแพ้เธอไอ้แกฟังนะคุณมาสัน ผมไม่มีเงินแต่ของพวกนี้มันดีมันได้ผลฉันต้องการคนหนุ่มแข็งแรงอย่างคุณมาด้วยกันขี่มาไปหาลูกค้าใหม่ของฉันที่ลิดบูดกันและฉันจะอธิบายให้ฟังระหว่างทางก็ได้ <c oughs> เอาละจอรนเราลีบไปที่ลิดบูดฟาร์มกันเถอะ ผมได้ยินเรื่องของคุณมาคุณเสติกเกนและผมได้ยินเรื่องของคุณมาเช่นกันจอมาสตันลอกเลายคนอ่อนแอและคนหลงเชื่อให้เสียเงินโอ้ยขนมถ้าผมจะกล้าพูดคุณต้องหาที่หลงเชื่อเพราะไม่ฟังข่าวหรืที่ไล้สาระแบบนั้น คุณพื่อมไปเรื่อยเหมือนม้าที่ปวดท้องผมได้รับพสรสวรรค์ด้านภาษาและผมจะไม่ขอโทษสำหรับเรื่องนั้นแต่ยาอายุวัฒนะของเวสติกเกนนั้นพูดได้ด้วยตัวเองลูกค้าเป็นที่พอใจนับพันพวกคนที่พยายามจะฆ่าคุณดูไม่ค่อยมียความสุขเท่าไหร่นะความกังขาเป็นลูกนอกสมรสของความก้าวหน้าจอนความรู้ทำให้คนโง่ การเป็นโทมัสผู้สงสัยมันเป็นภาระที่ผมแบกรับในฐานะผู้ผูกเบิกในสายขาคุณคงคิดว่าผมเป็นคนโง่สยาของผมเป็นของปลอมคุณจะอธิบายสภาพที่ดีของผมอย่างนี้ได้อย่างไรครั้งล่าสุดที่คุณเห็นผมคุณก็เห็นอยู่ว่าผมเข้าประตูความตายคุณคุณขอบคุณหมอนะและผมคิดว่าคุณแสดงให้ดูแย่กว่าที่เป็นจริงผมแสดงได้จอนไม่มีใครเป็นอาร์ตโตโล่ได้น่าจะถือว่าคุณอีกแล้ว และคุณก็จะ,สะแสดงเ,<ร>เป็นเออาโและแคสิโอดีเช่นกันผมไม่ชอบแบบนั้นเลยการแสดงออกจอ,อน,อาออนการประดบประดาการโค้งคำนับเรากำลังดำเนินธุรกิจในตลาดที่มีการแข่งข,ขันสูง และเรื่องนี้เกี่ยวอะไรกับผมเราจะใช้พรสวรรค์ที่พระเจ้าประทานให้คุณเป็นประโยชน์ของเราผมดเสียใจกับเรื่องนี้แล้วสิฉัถ้าจะไปส่งคุณที่ชานเมืองลิทูแบบนั้นมันจะได้ดูไม่เหมือนว่าเรามาด้วยกันเมื่อฉันจัดเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วคุณก็เดินเข้ามาในฝูงชนอย่างไม่สนใจอะไรฝูงชนกําลังออกตัวขึ้นอย่างแน่นอนในที่สุดฉันจะเรียกคุณเป็นรองยาวฉันและจากที่ฉันยกย่องสรรพคุณของยาแล้ว ฉันจะให้คุณสแสดงสิ่งมหัศจรรย์สองสามอย่างเช่นอะไรบ้างล่ะเออไม่มีอะไรผิดปกติสำหรับคนในสายงานของคุณหรอกฉันรับรองได้งั้นทั้งหมดนี่ก็เป็นการหลอกลวงงั้นเหรอไม่ไม่แค่การโฆษณาชวนเชื่อเล็กน้อยเพื่อให้ธุรกิจดำเนินไปด้วยดีเท่านั้นเองคิดว่าสาวน้อยละอ,อกวกที่เห็นในโปสเตอร์กล้องรู้เรื่องการถ่ายภาพบ้างไหมละ่ะการโฆษณาต่างหาะหนุ่น้อยในสท้ายอนาคต คุณควรจะรักษาสัญญาหน่อยนะคุณลงจากรถที่นี่จอนเดินตามผมเข้าไปข้างในเจอก,กันเร็วๆนี้แล,นแล้วก็จำไว้การแสดง สหายผู้ทำงานหนักในซอลล่าสปริงเลขข่เลข,ข้ามาเล่เข้ามาคุณเป็นโ,โรคไขข้อกเสบปวดหลังปวดเจ็บพันปวดเลือรลังปวดสะโพก ปวดระบบประสาทหรือปวดอักเสบฉันเป็นตัวแทนของบริษัทเดียวที่นี่ที่ผลิตสินค้าของแท้ที่รักษาการปวดหัวปวดเส้นปวดประสาทปวดหูปว,วดฟันปวดหลังหวมือกัดยอดเจ็บหน้าอ,อกหวมที่คอกล้ามเนื้อและเส้นเสีเสยงห,หดเก่งข้อวิตกกังนวลและเส้นประสาทที่ถูกทำลายข้อต่อแข็งข,ข,ข้อเคล็ดข้อเคลื่อนแผลรอยฟกช้ำและก็เพิ่มความมีชีวิตชีวาให้กับ คนหนุ Spin ่มอย่างพวกนายด้วยฮ่ฮพิสูจน์ได้ไหมล่ะโอ้ผมมั่นใจว่าจะมีลัก้าสักคนที่สามารถพิสูจน์คุณสมบัติของมันได้โดยการดื่มตอนนี้คุณนั่นแหละขึ้นมานี่เชิญเข้ามา นั่นแหละสุภาพบุรุษภาสตรีโผลตั้ตงใจฟังให้ดีอาสาสมัครคุณอา,าสาคนนี้ผมไม่รู้จักจะสาธิตผลของยาบำรุงของดรเวสติกน จะเป็นคาวบอยหรือนักกีฬาอายุวัฒนะอันนี้พัฒนาด้วยภูมิปัญญาตะวันออกช่วยให้กล้ามเนื้อยืดหยุ่นค่อนคลายเส้นช่วยข้อต่อและให้ความอ่อนเยาว์และกระพี่กระเป๋าทั้งร่างกายเป็นไม่ได้ผมได้ยินคุณพูดเอาละ่ะไม่ต้องสงสัยอีกต่อไปแล้วศรัทธาสำมารขึ้นภูเขาได้ แต่ผมไม่ได้ขอศรัทธาผมเป็นนักวิทยาศาสตร์และวันนี้วิทยาศาสตร์จะได้รับการพิสูจน์สายตาคุณดีขึ้นใช่ไหมล่ะเพื่อนกระคุณว่าอย่างนั้นนะใช่แล้วคุณได้ยินเข้าเป็นสเปริตที่ดีดูไปที่นู่นหัวกระโหลกนู่นถ้าคุณหลีตาดูคุณจะยิงตรงนั้นได้ เอาเลยเพื่อนยิงกระโหลกนั่นและสาธิตว่าสายตาเฉียบคมที่คุณได้เป็นยังไงใครมันแค่หิดเอาวะโอ้เย,ยี่ยมไปเลยสายตาเฉียบคมเล่านกอินซีได้มาจากการ <S <S ดื่มยาบำรุงสูตรเฉพาะของดรเวสติเกนใครมันก็ยิงได้ไอ้นี่หลอกลวงถ้าสายตาคุณคมกิดขนาดนั้น ทำให้ไม่ลองยิงมัวของฉันที่ลอยกัอากาศดูล่ะเพื่อนๆครับผู้เข้าทดสอบถูกท่าหยิงมัวของสุภาพบุรุษที่ลอยอยู่บนฟ้าเนื้อหัวพวกเราคุณหลอกคนพวกนี้ได้แต่หลอกผมไม่ได้ครับเอามาดูกันแกจะยิงเป้าเคลื่อนที่ได้คมแค่ไหนปัญหาอยู่ที่กุยมาเดี๋ยวโยนยังองวังชัยโอเคใช้ได้ไรอยู่ อย่าลืมที่จะ weapon, ยิบปืนของคุณออกมาเอาไปยิบปืนนะได้เจ้าิน่ะเห็นไหมล่ะนี่แหละพลังของยามลิดเฮ้ยเฮ้ย คิดว่าจะยิงมัวของฉันให้เป็นรูแล้วเดินจากไปเฉยๆเหรอที่นี่เป็นยังงั้นหรอกะ,อะแกผู้ชายหรือเปล่าอะมีการท้าต่อสู้กับอาสมมของเราดูสิอะไรการต่อสู้ไหลยอยู่ในเส้นเลือดของเขาอ้าต่อยแงโอ้ยโอยโอยกลับมามไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นปั๊มเลย ไอ้หนี่ก็ขายของจังเลยไม่ช uh> ่วยกูเลยเวรต่อยไม่ตรงนดิโอ้ยมาดิต่อไย่ัวลอยนั่นไงพวกที่สงสัยแล้วไม่เห็นด้วยหลักฐานที่มีอาปฏิเสธได้อย่าปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยไปดูมันอยู่ตรงนั้น ตัดกามันเลยเฮ้ยระวังเขามีปืนแกคิดว่าแกเป็นใครแกจะไม่ได้ออกไปจากที่นี่มีชีวิตหรอกอ้า,อ,าอ้ยมือชั้นยิงด้สวยเจ้าหนูความแม่นยามระดับนี้หาได้จากยาวยุทธนาของเวสติกนเท่านั่นมาสิฉันมีให้พอสำหรับทุกคนเลยโอ้ยเจ็บชิบหาย ฉันเกิดจะยิงเขาได้แล้วเฮ้ยเอ็งจะไปไหนวะโอยไม่มีอะไรจะเสียหรอกแค่ขวดเดียวโอเคฉันคิดว่านั่นไปได้ดีเลยนะผมดีใจที่งานปกติของผมเกี่ยวกับการไล่จับวัวหรือแม่คาตกรอนไม่ใคนอย่างคุณหรอกอย่าพูดแบบนั้นสิเอาล่ะถ้าคุณอนุญาตผมขอตัวกลับไปสู่โลกความเป็นจริงก่อนนะครับเดี๋ยว ผมคิดอยู่สักพักเกี่ยวกับสถานการณ์ของคุณแลวผมคิดว่าอาจจะมีไอเดียผมคิดว่าผมอาจจะเป็นโอดดซิวุผู้เจ้าเลของคุณระวังพวกกีที่นำของขวัญมาค้มาคุณด้วยวิลเลียมสันคนระวะเราจะเปลี่ยนพวกเขาให้กลายเป็นชาวทรอยผมไม่ค่อยเข้าใจคุณเท่าไหร่ผมอยากให้คุณไปพบเพื่อนเก่าของผมเซธเขาอาจจะดูอยากรู้อยากเห็นไปหน่อยแต่ผมนั่นใจว่าคุณสองคนจะเข้ากันได้ดีเขาพบเห็นได้บ่อยที่โบดครูดเขาค่อนข้างเข่งศาสนา ทำไมผมต้องไปพบเขาล่ะเพราะระหว่างเขากับผมสามารถเปิดประตูเหล่านั้นให้คุณได้และคุณจะได้เดินเข้าไปเลยเหมือนในนิทานเรื่องเมืองทรอยยิ่งใหญ่ของโฮเมอร์